สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานนะครับผม มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดสองเตาเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดขายพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับเตาหนึ่งครับ อันนี้อีกเตาหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ รอน้ำเดือดอีกจักนิดครับ สิเอาปลาใส่พี่น้องครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง หม้อหนึ่งเฮาสิเอาปลาลงกับตีนไก่นะครับ อีกหม้อหนึ่งเฮาก็สิเอาแต่เครื่องสมุนไพรลงนะครับ เพื่อที่จะตักง่ายๆนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลานิลสดๆครับ เอาใส่ลงไปเด้อครับ บ่ต้องคนมันนะครับ เดี๋ยวมันสิคาวครับผม เพราะว่าหม้อเฮาเดือดแล้วครับ นี่ครับผม ใส่ปลานิลลงไปแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ตีนไก่นะครับที่เฮาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีนไก่ 2 กิโลนะพี่น้อง เอ้ย ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับ ตีนไก่ใส่ลงไปครับ ให้มันเดือดๆ ให้มันเปื่อยๆ พู้นแหล้วครับ ปลาสุกเฮาจั่งเทปลาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมาเอาแต่เนื้อมันตำพริกเครื่องแกงนะครับ เอาไปเบิ่งอีกหม้อหนึ่งครับ หม้อหนึ่งเอาเครื่องสมุนไพรลงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หม้อนี้เอาเครื่องสมุนไพรลงนะครับ มันจะสิได้ตักง่ายๆครับ อย่าดราม่าเรื่องเตาเด้อครับ ผมใส่เตาถ่านนะครับพี่น้อง แบบบ้านๆเลยนะครับ นี่เป็นตะไคร้เด้อครับพี่น้อง กระชายครับ ผมสิหั่นเป็นท่อนๆเด้อพี่น้อง มันจั่งสิตำง่ายครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้เครื่องปั่นครับ ผมตำเอานะพี่น้อง นี่ข่าครับ หั่นเครื่องไว้ตั้งแต่มื้อคืนนะครับ เพราะว่าเช้ามาเฮาจั่งสิบ่ได้เร่งนะครับ
น้ำแข็งหมด
กระเทียมครับพี่น้อง หอมแดงครับพี่น้องที่เฮาปอกไว้แล้วครับ นี่ครับ ถุงนี้เฮาเก็บทิ้งขยะครับ นี่ครับ ต้มไปเรื่อยๆครับ จนว่ามันสิพอตำได้ จนว่าเครื่องมันเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไปพอดับกลิ่นคาวก่อนนะครับพี่น้อง หม้อต้มปลาก็สิใส่นะครับ นี่ครับ หม้อต้มปลา ดับกลิ่นคาวพวกตีนไก่ พวกปลานะครับ ต้มไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยครับพี่น้อง เฮาจั่งสิตักขึ้นมาครับ จั่งสิตักเอาเนื้อปลาขึ้นมาแกะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เมื่อกี้เฮาลืมใส่บักพริกครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเอาบักพริกลงนะครับ เมื่อกี้ลืมใส่บักพริกครับ เพราะว่าบักพริกผมบ่ได้หั่นเมื่อคืนนะครับ ผมก็เลยมันบ่ได้อยู่หม่องเดียวกันนะครับ ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ เผ็ดๆ ครับ มันเผ็ดๆ พี่น้อง มันจั่งสิได้ส่วงครับ ใส่ลงไปมาโลด เดี๋ยวมันสิบ่แดงพี่น้อง บักพริก 40 บาทครับพี่น้อง ลงไปครับ มาครับพี่น้อง ปลาสุกแล้วครับ เฮาสิมาตักปลาขึ้นนะครับ ไปพักให้มันเย็นนะครับ เฮาสิแกะเอาแต่เนื้อมันครับ เดี๋ยวมันสิเละก่อนพี่น้อง โอ้ ใส่แต่โตมัน อย่ามันหักพี่น้อง เอาถาดรองก่อน โอ้ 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 ฮ้อน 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 มีสองโตนะครับ หม้อละโตครับผม นี่อีกโตหนึ่งครับ คือฮ้อนแต่ คือฮ้อนแต่ โอ้ย คือฮ้อนแต่วะ ปรุงไว้ก่อนพี่น้อง ฮ้อน ตีนไก่เฮาสิตุ๋นไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง จนว่าให้มันเปื่อยพุ้นล่ะครับ ตีนไก่ ฮ้อนครับ นี่พี่น้อง เฮาก็สิได้เนื้อปลาแบบนี้เด้อครับ ได้ปลาสองตัวใหญ่แบบนี้เลยครับ เฮาสิไปพักไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ให้มันเย็นก่อนนะครับ เฮาจั่งสิแกะ แล้วก็สิตำเครื่องนะครับ ครับพี่น้อง เฮาก็สิมาตักพริกออกจากหม้อนี้นะครับ เพื่อที่จะไปตำนะครับ ตอนแรกผมลืมใส่พริกครับพี่น้อง มันกลับมาใส่พริกนะครับพี่น้อง ตักออกครับ พวกพริกพวกเครื่องสมุนไพรนะครับ พริกหอมกระเทียมนะครับ กระชายข่านะครับ ตักออกแล้วก็มาพักใส่หม้อไว้พี่น้อง เพราะว่าถ่านเบิดแล้ว หลายอยู่เด้พี่น้อง ย้านได้ไปหยีนน้ำเอาอยู่ครับ เพราะว่าผมหั่นนะ ผมบ่ได้เฮ็ดเป็นหัว นี่ครับ ตักครับ แล้วเราสิไปเบิ่งตอนตำเด้อพี่น้อง ตักพวกเครื่องสมุนไพรออกแล้ว แล้วเราก็สิมาเติมน้ำนะครับพี่น้อง เพราะว่ากว่าเราสิไปตำเครื่องแกงนะครับ น้ำมันสิบกหม้อก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เรามาตำเครื่องแกงกันพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวที่ตำแล้วมันก็สิบ่คือตัวปั่นนะครับ ปั่นมันก็สิละเอียดนะครับ แต่ตัวตำก็บ่ค่อยละเอียดนะครับ แต่ว่ากินแล้วบ่ติดคอแน่นอนครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเอาไปลงหม้อนะครับ พี่น้องเบิ่งกะละมังผักเฮาบักใหญ่นะครับ กะละมังผัก บักถั่ว กะหล่ำ แมงลัก หัวปลีนะครับ แล้วก็ถั่วงอกอยู่ข้างล่างเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาจัดใส่ถุงนะครับ ให้ลูกค้านะครับ พี่น้อง เฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ลูกชิ้นปลาก็ลอยแล้วครับ มีเลือดไก่ มีตีนไก่เด้อพี่น้อง พุ้นเบิ่งครับ <coughs> เฮาสิมาใส่หอมนะครับ หอมบัวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นะครับผม แล้วก็บักพริกนะครับ เพื่อตกแต่งสีสันนะครับ นี่ครับ พี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำยากะทิ หน้าตาสวยๆนะครับ รสชาติแซ่บนะครับผม นี่ครับ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง บ่าวเดี่ยวเฮ็ดน่ะเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากครับพี่น้อง บาดเฮาก็สิเอาไปปรุงลงตักใส่ถุงไปส่งลูกค้านะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ